สวัสดีครับผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 6 นะครับ วันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับจากเมื่อก่อน EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 5 ผมจะรีวิวสินค้าของบริษัทกิฟฟรีนคือมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน การที่ใครคนนั้นหรือใครบางคนเนี่ย จะรีวิวสินค้าของบริษัทกิฟฟรีนเนี่ย จะต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะเข้าข่ายไม่ได้รับอนุญาตในการเผยแพร่สินค้านะครับแต่ตัวผมเองก็สามารถทำได้นะครับก็คือผมมีบัตรสมาชิก ว่ากันไปครับตัวผมเองก็ไม่อยากให้มีปัญหาคือตัวผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทอยู่แล้วแต่ผมอยากรีวิวให้เพราะว่าผมคิดถึงพี่ๆน้องๆอย่างเช่นพี่สายชนเนาะเคยอยู่บริษัทกิฟฟรีนแล้วพี่แดงแล้วก็ใครอีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ใน warehouse หรือในคลังสินค้านะครับซึ่งเป็นหัวหน้างานของผมเนี่ยณตอนนี้ก็ลาออกไปอยู่บ้านหรือไปทำอย่างอื่นก็ขอให้พวกเขาเจริญในหน้าที่การงานนะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยและก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และตัวของผมเองในฐานะแอดมินเพจ พาคนเลิกพนันวันต่อวัน ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับพยายามหาคลิปหรือข้อมูลมาเล่าเพื่อเตือนสติทุกคนนะครับไม่ให้ทุกคนเนี่ยหวนกลับไปเล่นพนันนะครับและก็ขอให้ทุกคนน่ะมีอนาคตที่ดีหมดหนี้หมดสินและปราศจากพนันออนไลน์ และวันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง โดยตัวของน้องเนี่ยเลิกพนันมาได้1ปีแล้ว แต่หวนกลับไปเล่นใหม่ และก็หมดวันเดียวด้วยนะครับก็คือวันที่14กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์ ที่เขาเรียกว่าวันแห่งความรักนะครับไม่คิดถึงแฟนเลย ไม่คิดถึงครอบครัวเลย ทำตามใจตัวเอง แล้วไอ้น้องผู้ชายคนนี้ ไปเล่นเว็บเดียวกันกับไอ้น้องผู้ชายที่เติมไป500ได้ 10,000 นะครับเว็บเดียวกันเลย แต่ไอ้น้องคนนี้มันติดสล็อตกับบาคาร่าส่วนไอ้น้องผู้ชายคนนั้นน่ะติดสล็อตผลไม้นะครับตามที่น้องส่งหลักฐานมาให้ผมดูนะครับโอนเงินแบบรัวๆเลย เดี๋ยววันนี้ทุกคนก็จะได้เห็น คลิปนี้มีคำตอบนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ที่หวนพนันไปพร้อมๆกันนะครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อเอกวงเล็บนามสมมตินะครับอายุ35ปี ทำงานด้วย ขับวินด้วย ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร รายได้ต่อเดือนก็เกือบ 30,000 ครับ มีแฟนมีลูก1คน ผมติดสล็อตและบาคาร่าครับ สล็อตที่ผมเล่นก็เป็นพวกสาวถ้ำหนูกระต่าย ส่วนบาคาร่าก็เป็นค่าย SA ครับ ผมเล่นมา 3 ปีโดยรู้จากทางเพื่อนด้วย ทางเฟซด้วย และก็ได้ทำการสมัคร เติมเงินเข้าไปเล่นครั้งแรก 200 ถึง 300 บาทครับ เล่นสล็อตก่อนครับ เล่นเกมสาวถ้ำปั่นเบทละ 2 ถึง 3 บาท จนได้กำไรมา 500 กว่าบาท และก็ได้หยุด นี่ก็คือภาพจำของผมเลยครับ และหลังจากนั้นมาเลย ผมก็เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ก็มีได้บ้าง เสียบ้าง แต่พอหลังๆมา สล็อตมันก็เริ่มกิน หรือไม่ตอบโจทย์ ผมจึงหันไปเล่นบาคาร่าในค่าย SA ครับ และก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ผมจำได้แม่นเลย ในตอนนั้นผมเสียไปก่อนแล้ว 8,000 บาท และก็ไม่ยอมครับ เติมเงินเข้าไปใหม่อีก เพื่อตามทุน ตอนนั้นได้ลง banker ก็คือแดง 1,000 บาท ลงซิก 6 แต้ม 500 บาท ผลปรากฏว่าตานั้นออกซิก 6 แต้มจริงๆครับ บวกมาเป็นหมื่น หักลบแล้วยังพอมีกำไร 3,000 กว่าบาทนะครับ และผมก็หยุด และก็ได้แจ้งถอน และหลังจากนั้นมาเลย ผมก็ชอบลงแดงก็คือลงซิก 6 แต้มนะครับ และก็ดวงดี ฟลุกเข้ามาโดยตลอดครับ ได้กำไรเกือบทุกวัน ถอนทุกวัน มีความสุขมากในช่วงนั้น และความหายนะของผมก็มาถึงครับ ก็คือในปี 2567 ประมาณวันที่ 9 มกราคม 2567 ผมเติมเงินเข้าไปเล่นปกติ เจอมันกิน ตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ แทง 10 ไม้ถูก 1 ไม้ ผิด 9 ไม้ครับ และแล้วเงินก็หมด พอหมดแล้วผมก็ไม่ยอม เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย นั่งเครียดที่วิน นั่งไปหงุดหงิดไป ลงแต่ซิก 6 แต้ม ฝั่งน้ำเงินก็มีแต่ป๊อกอย่างเดียว พอไปลงฝั่งน้ำเงินบ้าง ก็ออกซิก 6 แต้มฝั่งแดงนะครับ สลับไปสลับมา หมดแล้วก็เติม หมดแล้วก็เติม จนวันนั้น โดนมันกินไปเกือบแสนนะครับผม และก็ได้เสียใจ คิดมาก เสียดายเงินที่เสียไป และในที่สุดแฟนผมก็รู้ว่าผมติดการพนัน ผมก็ยอมรับสารภาพกับแฟนหมดทุกอย่าง ไม่โกหกเลย จนเขาให้โอกาสและก็ให้อภัย และตั้งแต่นั้นมาเลย ผมก็เลิกมาได้1ปี พอเข้าปี 2568 ผมได้โบนัส 70,000 กว่าบาท ฟังดีๆนะครับ ต่อจากนี้ไป ให้แฟน 10,000 บาท นอกนั้นผมเก็บเอาไว้กับตัวเองนะครับ วงเล็บ 60,000 กว่า และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันอยู่ในบัญชีนะครับ นี่คือสิ่งที่คนเลิกพนันจะต้องระวังให้ดีนะครับ และในทุกๆวัน ผมก็เห็นเพื่อนเล่น ผมก็อยากเล่น และสุดท้าย ผมก็หวนไปเล่น คิดว่ามันน่าจะเอาอยู่ เราเลิกได้แล้วมาตั้ง1ปี ไม่มีทางหมดหรอก ผมเริ่มเติมเงินเข้าไปเล่น 1,000 บาท ในเวลา 11:40 น.นะครับ ก็คือก่อนกินข้าว 20 นาที เล่นสล็อตครับ เล่นไปเล่นมาได้กำไรมา 2,375 บาท โชคดีมากครับ มันเข้าฟรีเกมให้ และก็ได้แจ้งถอนในเวลา 12.01 ไม่นานเงินก็เข้าบัญชี มีความสุขมากครับ และในช่วงเลิกงาน ว่าจะไปขับวินต่อ แต่ก็นึกอยากจะปั่นสล็อต ก็คือมันได้กำไรนะครับ มันมีภาพจำอยู่ ก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น 1,500 บาท ในเวลา 5:30 นะครับ รอบนี้เจอมันกินเรียบเลยครับ และก็ไม่ยอมในเวลา 5:37 น.เติมเงินเข้าไปเล่น 5,000 บาท หมดอีก เติมเข้าไปใหม่อีกในเวลา 5:34 น.เติมไปอีก 8,000 บาท หมดอีก ไม่ยอมในเวลา 5:50 น.เติมเข้าไปอีก 10,000 บาท หมดอีก ในเวลา 18.08 เติมเข้าไปอีก 13,000 บาท รอบนี้แทงบาคาร่านะครับ ลงซิก 6 แต้ม ลงแบบขาดสติเลยครับ ทุกคนเห็นรูปภาพไหมครับ ค่าย SA เนี่ยลงเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอ น้องลงตาละ500เลยเฉพาะซิกอย่างเดียวนะครับ ตาละ700แล้วก็ตาละ 2,000 ก็ยังมีครับ เฮ้ย ลงได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ คงจริงนะครับ เพราะว่าน้องมีประวัติให้พวกเราได้เห็นกัน ก็ต้องถามผู้รู้หน่อยนะครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนเคยลง หรือเคยได้กำไรจากมันนะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าเล่นไปนานๆยังไงก็หมดนะครับ เห็นไหมครับทุกคนการหวนพนันเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักมากดูเวลานะครับ ห่างไม่ถึง10 นาทีเลยที่น้องเติมเข้าไปนะครับ ต่อกันเลยนะครับ และแล้วก็หมดอีกนะครับ ไม่ยอมเติมเข้าไปใหม่อีก 7,000 บาท ในเวลา 6:20 น.นะครับ เล่นบาคาร่าหมดอีก และก็เติมเข้าไปใหม่อีก 10,000 บาทในเวลา 6:28 น.นะครับ เล่นจนหมดอีก และในเวลา 6:43 น.เติมไปอีก600 บาท นั่นก็คือหมดแล้วนะครับ และสุดท้ายก็หมดอีกนะครับ และหลังจากนั้นมา ก็ได้โทรไปยืมเงินดอกเขามาเล่นในจำนวนเงิน 11,000 บาท พอเขาโอนมาให้ ในเวลา 6:59 น.เติมไปเล่น 3,000 บาทนะครับ คือจะเล่นแบบระวังระวังนะครับ สุดท้ายก็หมดอีก และในเวลา 1 ทุ่ม 4 นาที ก็เติมเข้าไปอีก 8,000 บาท และแล้วเล่นไปเล่นมา สุดท้ายเงินเกือบ 70,000 บาทนะครับ หมดในระยะเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าน้องคนนี้ใจใหญ่ขนาดไหน เห็นไหมครับ ผมให้ทุกคนดูแล้ว ผมไม่โกหกทุกคนนะครับ พวกเราต้องระวังให้ดีนะครับ ใจของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดไอยอดเงินในบัญชีเนี่ย มันจะเป็นตัวการันตีใจของเรา อารมณ์ของเรานะครับ พยายามอย่ามีเงินในบัญชีนะครับ วันนี้ทุกคนได้เห็นหลักฐานแล้วนะ ต่อเลยนะครับ ผมเสียใจมากครับพี่อ๊อฟ เงินโบนัสด้วย ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับพี่อ๊อฟ และก็มีหนี้เพิ่มมาอีก 11,000 บาท ผลของการหวน เหมือนที่พี่อ๊อฟพูดไว้จริงๆครับ มันหมดเร็วมาก กว่าที่คิดไว้จริงๆครับ ผมจะขอแก้ตัวใหม่ และจะพยายามทำตัวใหม่ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จากคนที่เพิ่งหมดใหม่ๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ ผมพยายามย้ำเตือนทุกคนเสมอไอ้ยอดเงินในบัญชีเนี่ย มันเป็นตัวอันตรายที่สุด แล้วก็มีหลายๆคนนะครับ ถามผมเข้ามาในไลน์นะครับ บอกว่าพี่อ๊อฟ ขอคำปรึกษาวิธีเลิกพนันหน่อย แล้วตัวผมก็ได้ถามน้องกลับไปว่า ในครั้งก่อนเลย เรามีเงินในบัญชีไหม แล้ว FC แต่ละคน หรือใครบางคนหรือใครคนนั้นก็บอกว่ามี บางคนก็มีเยอะด้วย เห็นไหมครับ แล้วมันหมดเพราะอะไร คลิปของผมก็เตือน ให้หาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงิน บางคนก็บอกว่าผมอยู่คนเดียวครับ ผมไม่มีใคร แต่ถ้าเราจะหาจริงๆ มันมีแน่นอน เราอย่าหาข้ออ้าง พ่อแม่เราก็มี ญาติโกโหติกาเราก็มี แต่เราอยากวัดใจแล้วก็อยากวัดดวง ไปอวดเก่งกับมัน คิดว่าจะสู้มันได้ อย่างที่ผมบอกมันเป็น AI เราเป็นคน เราจะสู้อะไรมันได้ แล้วในทุกวันนี้ถ้าคุณยังเล่นอยู่ เขามีการปราบปรามบัญชีม้า เขาจะต้องรีบกอบโกย ผมให้คุณเล่นสล็อต เล่นเกมอะไรก็ได้ หรือเกมยอดฮิต คุณปั่น bet ละ 3,000 4,000 เลย หรือมากกว่านั้น คุณเข้า free spin 12 รอบหรือ 10 รอบ ผมอยากจะถาม FC ทุกคนในที่นี้ คิดว่ามันจะจ่ายเราไหม บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟตั้งแต่ผมเล่นมาในรอบหลังๆ ไม่จ่ายเลย นั่นไงครับ เพราะเขาจะต้องตั้งเปอร์เซ็นต์กินไว้อยู่แล้ว เราได้แค่ด่ามัน ระบายอารมณ์เข้าไปด่าในไลน์ให้แอดมินรับรองความรู้สึกของเรา เรายิ่งด่าเขาเท่าไหร่ ความรู้สึกเหล่านั้นมันจะย้อนมาหาเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ยอมรับความจริงดีกว่า ใครที่คิดมากไม่เป็นไร เพราะว่ามันเพิ่งเป็นวันแรกคำว่าวันแรกเนี่ยมันจะหนักเสมอ แต่ถ้าคุณลองเลิกพนันวันต่อวัน ได้สัก3วัน4วันหรือ1เดือน คุณก็จะเข้าใจโทษของมัน แล้วก็จะมีสติมากขึ้นนะครับ ข้อนี้ผมเตือนนะครับ อย่ามีเงินในบัญชี อย่าอวดเก่ง อย่าโอหังกับพนันออนไลน์ มันไม่มีคำว่าสงสารปราณีห่วงใยพวกเรานะครับ ถ้าถึงเวลาที่มันจะเอา คุณมีบาทหนึ่ง มันก็กินนะครับ อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และก็เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ ให้กำลังใจทุกคนเสมอนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ